บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า อายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
คำแปล พวกเขากล่าวว่า จงเป็นยิว หรือเป็นคริสเตียนเถิด แล้วสูเจ้าจะได้อยู่ในทางนำ จงกล่าวแก่พวกเขาเถิด ไม่ เราได้หันห่างออกจากทางอื่นทุกทาง และยอมรับแนวทางของอิบรอฮิม และเขามิได้อยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคี อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งสามห้า เพื่อที่จะเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของคำตอบนี้ ผู้อ่านจะต้องเข้าใจถึงสองสิ่งต่อไปนี้เสียก่อน คือ ข้อหนึ่ง ศาสนายูดายและศาสนาคริสต์เกิดขึ้นหลังจากที่นบีอิบรอฮีมได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ศาสนายูดายซึ่งมีพิธีกรรมและกฎระเบียบเป็นของตนเองโดยเฉพาะนั้น ถือกำเนิดขึ้นและได้ชื่อของศาสนาประมาณ สี่ร้อย ปี ก่อนการมาของนบีอีซา ส่วนศาสนาคริสต์นั้นได้ชื่อและรูปแบบความเชื่อหลังจากที่นบีอีซาหรือพระเยซูได้เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นที่กระจ่างชัดว่า ข้ออ้างของพวกเขาที่ว่า คนที่จะได้รับทางนำนั้นจะต้องเป็นยิวหรือเป็นคริสเตียนเสียก่อน จึงเป็นสิ่งที่มิอาจป้องกันได้ในทางประวัติศาสตร์ เพราะหากเป็นเช่นนั้น อิบรอฮีม อีซา หรือพระเยซู และนบีคนอื่นๆ ตลอดจนคนดีๆทั้งหมด ที่ล่วงลับไปนานก่อนการเกิดของศาสนายูดายและศาสนาคริสต์ ก็ไม่อาจถูกนับอยู่ในหมู่ผู้ที่อยู่ในทางนำที่ถูกต้อง ด้วยเหตุผลง่ายๆที่ว่า ศาสนาทั้งสองนี้ มิได้มีอยู่ในตอนที่บรรดาคนเหล่านั้นมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าพวกยิวและพวกคริสเตียนไม่สามารถที่จะกล่าวว่า บรรดานบีเหล่านี้มิได้อยู่ในทางนำที่ถูกต้อง และพวกเขาก็ไม่อาจจะมาอ้างว่าพวกเขาเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนายูดายและศาสนาคริสต์ ดังนั้นจากข้อพิสูจน์ดังที่กล่าวมา ทางนำที่ถูกต้องจึงไม่ได้ประกอบด้วยลักษณะเฉพาะที่แบ่งแยกพวกเขาออกเป็นสองศาสนาที่แตกต่างกัน แต่มันเป็นแนวทางสากลที่ศาสนทูตของอัลเลาะห์ทุกท่านได้นำมาแสดง และเป็นแนวทางที่คนดีๆในทุกยุคทุกสมัยปฏิบัติตาม ข้อสอง มีเจตนาที่จะเตือนชาวยิวและพวกคริสเตียนว่า พวกเขาทั้งสองได้กระทำการชีริก วงเล็บเปิด ตั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นพระเจ้าเทียบเคียงไปกับอัลเลาะห์ วงเล็บปิด ดังนั้นพวกเขาจึงได้หันห่างออกไปจากแนวทางของอิบรอฮีม ผู้ซึ่งไม่เคยตั้งสิ่งใดเป็นภาคีร่วมกับอัลเลาะห์ในการเคารพสักการะ การยอมจำนน และการเชื่อฟังพระองค์ พวกเขาไม่อาจปฏิเสธสิ่งนี้ได้ เพราะคัมภีร์ของพวกเขาเองก็ยืนยันถึงเรื่องนี้ จบอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบสาม ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ